สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงเวลาเตาติดมีลักษณะเป็นแบบใดนะคะ อันนี้ควันพุ่งแล้วเมื่อคืนนี่พุ่งแห้งนะคะ ติดใหม่ๆสิพุ่งแห้งเลยควัน ลักษณะก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นควันสีขาวพุ่งขึ้นค่ะ ควันขาว อันนี้คือเตาติดแล้ว แล้วก็เบื้องหลังค่ะ หลังเตาสีดำ คือมันห่อนคัก หลังเตาดำค่ะ มาดู อันนี้กำลังอบค่ะ กำลังอบใหม่อยู่ เห็นบ่ อันนี้แล้วเขาเอิ่นว่าอย่างความชื้นเนาะค่ะ ที่ออกมานำควัน เปียกเลยมือเฮานี่ กำลังอบ อบรีดน้ำออกจากไม้เปียกมือเยืดเลย ประมาณอีกสองมื้อน่าจะปิดได้ค่ะนี่
สวัสดีครับ สวัสดี
มันติดแต่เมื่อคืนนี่เนาะค่ะ 2 วันน่าจะปิดเตาได้นะคะ เตาติดแล้วเราสิบ่จุฟืนนะคะ เราจะเอาออกเลย
เตาก็จะออกสี
ส่วนหลังเตาทางนี้เห็นได้ชัดเลยค่ะ ดำ ดำก้ำเขาแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันห่อนคัก ก็จะมีห้อย นี่ ห้อยควันออกนะคะ ห้อยมันร้าว เวลาปิดเตาเขาจังงันมาลูบน้ำเอานะคะ เตาหน่วยนี้ใส่มา10 กว่าปีแล้วนะคะ ยามมีฟืนเขาก็จังเผาจั่งซี้นะ บ่ได้เผาเป็นอาชีพ 10 กว่าปีแล้ว เพียงเขาเฮ็ดหลังคา นี่เฮ็ดหลังคาไว้บ่ให้ฝนตกใส่ มันก็จะอยู่ได้โดนค่ะ ข้างในนี่กำลังอบ อบร้อนมากเลย ปล่องควันออกเฮาก็บ่ได้เฮ็ดสูงนะคะ แต่ถ้าอยากให้ควันขึ้นสูงอยู่ใกล้เขตชุมชนหรืออิหยังจั่งซี้ เฮาก็ต่อท่อขึ้นค่ะ อันนี้มันอยู่ใกล้ชุมชนค่ะ เฮาก็เลยเฮ็ดเป็นปล่องควันออกนี่เฮ็ดต่ำ ควันขาว เบิ่งนี่ทางเอาฟืนเข้า เอาฟืนเข้าทางนี้นะคะ เอาฟืนเข้าแล้วเฮากับเอาอิฐแดงเฮาก่อปิดคือเก่านะ หลายคนเพิ่นถามมารับปั้นบ่ รับค่ะ แต่ว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะไปได้อยู่ หรือว่าพื้นที่ไกลหลายหน่วย 10 หน่วยขึ้นจั่งซี้ก็ไปได้อยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าลูกเดียวสองลูกมันบ่คุ้มค่าเดินทาง <laughs> แต่ค่าน้ำมันก็กินไปหลายแล้วค่ะ ลงภาคกลาง พี่น้องภาคกลางทักมาหลายหลาย อยากให้มาปั้น อยากให้ช่างไปปั้นให้นะคะ คนละลูกสองลูก มันไปบ่ได้อีหลีค่ะพี่น้อง ค่าใช้จ่ายมันสูงนะคะ ในการเดินทาง ส่วนเฮาสิไปฮอดเนาะ ไปกลับ แล้วก็พามาเบิ่งตัวนี้อีกเลย สำคัญเลยเนี่ย เวลาลูบน้ำเตานะคะ เวลาลูบน้ำเตา ปกติแล้ว เฮาจะเอาผ้าธรรมดาเนาะ ที่เห็นเพิ่นเฮ็ดตะกี้ ยืนลูบนั่นแหม แบบนั้นมันอันตรายมาก ขอแนะนำให้ใช้แบบนี้นะคะ ต่อด้าม นี่ต่อด้ามนะคะ เห็นเป็นข่าวหลายแล้วเนาะ ที่ไหม้อยู่ในเตานะ เตาพัง เอาผ้าใส่ด้ามแบบนี้นะคะ เฮาสิยื่น จุ่มน้ำต้มน้ำโคลนเฮาแล้ว เฮาสิยื่นถูทั้งหลังเลยเนาะ ยืนอยู่ทั้งข้างเตา ยื่นถู อันนี้สำคัญเด้อค่ะ ยามปิดเตา คันมันผ้าพังนี่ ไหม้เจ้าของเด้เนาะ เฮาต้องเซฟเจ้าของนำ แบบนี้นะคะ ใส่ด้ามยาวเลยค่ะ เฮายืนอยู่ข้างเตานี่ เฮาลูบขึ้นไปด้านหลังเลยเนาะ จุ่มแล้วก็ลูบ ลูบ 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 นี่ก็เป็นอีกการเซฟเจ้าของอีกทางหนึ่ง มันอันตรายนะคะ เฮาสิไปเอามือลูบเอา ไม้ก็จะเป็นไม้พวกนี้ล่ะค่ะ ไม้ที่หาได้ตามสวนเฮานี่ล่ะ ไม้ยูคา ไม้ยางพารา ตัวนี้จะตัดเมตร 50 เบิ่งเตาค่ะ พี่น้องปั้นเตาสูงส่ำใดกะตัดส่ำนั่นล่ะ นี่เป็นไม้ยางพารา อันนี้เป็นไม้ยูคา พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะละแวกใกล้เคียงจังหวัดหนองคายเนี่ย คนเฝ้าไร่อยู่จังหวัดหนองคายนะคะ ละแวกใกล้เคียงอยาก จะให้สร้างไปปั้นให้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะ หรือว่าอยากจะถามว่าวิธีทำยังไง ก็ สอบถามเข้ามาได้นะคะเขาบอกไปหลายเจ้าละ เพิ่นไปปั้นใส่งานเองได้หลายคนแล้วนะคะ ปั้น ใส่เองก็ใส่เองเตาอิฐแดงนะคะ ไม่ได้หวงความรู้ค่ะ โทรมาสอบถามได้เอาไป เฮ็ดใส่นะคะ บางคนเป็น10หน่วย20หน่วยนะคะ โทรมาถามไปปั้นเองละเดี๋ยวนี้ ผู้เพิ่น เผาถ่านขายนะคะ ก็สิประมาณส่ำนี้อยากรู้รายละเอียดหยังนะกะทักเข้ามานะคะ ในเพจคนเฝ้าไร่เฟซคนเฝ้าไร่ ฮ่องเต้คนเฝ้าไร่ ช่างปาวคนเฝ้าไร่นะคะ หรือว่าจะ โทร 0833462232 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกเพจ ทุกเฟซทุกแอปนะคะ ของคนเฝ้าไร่น้ำแน่เด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ